สวัสดีครับ ผมหมอย้งนะครับ หมอย้งเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า ถ้ากินยาคุมแผงแรกหมดไปแล้ว เจ็ด วัน พอวันที่ แปด มีเพศสัมพันธ์กันตอนเช้า แต่เริ่มมากินยาคุมแผงที่สองนี้เม็ดแรกตอนสี่ทุ่ม แบบนี้จะป้องกันการตั้งครรภ์ได้ไหมคะ คำตอบก็คือสามารถป้องกันได้ครับ ถ้าไม่แน่ใจว่ายาคุมแผงแรกที่กินไปเนี่ย หมอไม่แน่ใจว่าในคำถามนี้มันคือแบบแผงรายเดือนแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดหรือ ยี่สิบแปด เม็ดนะครับ ถ้าเป็นชนิดแรกคือยาคุมแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ด แล้วเว้น เจ็ด วัน แล้วพอมาวันที่ แปด ก็เริ่มกินแผงใหม่ อันนี้คือการกินที่ถูกต้องของการกินยาคุม อันนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้อง ป้องกันการตั้งครรภ์เพิ่มหรือกินยาเพิ่มนะครับ แบบนี้คือโอกาสท้องน้อยครับ แต่ถ้าเป็นแบบที่สองก็คือ ยาคุมชนิดแบบ ยี่สิบแปด เม็ด คือกินหมดไปแล้ว ยี่สิบแปด เม็ด แต่ไม่ได้ขึ้นแผงใหม่ทันที เว้นมา เจ็ด วันค่อยมาขึ้นแผงใหม่ โอกาสที่จะพลาดตั้งครรภ์เนี่ยก็อาจจะมีได้นะครับ ถ้าเรามาเริ่มแผงใหม่ ช้ากว่าแผงแรก เจ็ด วันไปแล้วนะครับ อย่างกรณีแบบนี้จะต้องกินยาคุมฉุกเฉินเพิ่มทันทีครับ หลังจากที่มีเพศสัมพันธ์กันตอนสี่ทุ่มใช่ไหมครับ ก็ตอนเช้านั้นก็รีบเอายาคุมฉุกเฉินมากินเลยทันทีครับ แล้วต้องกิน สอง เม็ด ห่างกัน สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นยาคุมฉุกเฉิน ถ้ากินครบแบบนี้แล้ว โอเคครับ สามารถป้องกันได้ แล้วรอให้ประจำเดือนรอบใหม่มาก่อนครับ ถึงจะไปเริ่มกินยาคุมแผงใหม่นะครับ สรุปก็คือในเคสนี้นะครับ ถ้าเป็นกรณีแรกที่กินยาคุมแบบแผง ยี่สิบเอ็ด เม็ด เว้น เจ็ด วัน กินแผงที่สองต่อไปเลยวันที่แปด อันนี้ปกติครับ กินได้ถูกต้องแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องคุมอะไรเพิ่ม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นยาคุมแบบ ยี่สิบแปด เม็ด แล้วจริงๆต้องกินต่อเลยนะครับ แต่เว้นมา เจ็ด วันแล้วค่อยมาเริ่มแผงใหม่ อันนี้ก็มีโอกาสจะตั้งครรภ์ได้นะครับ ก็จะต้องกินยาคุมฉุกเฉินเพิ่มเข้าไปครับ สรุปสุดท้ายนะครับ การมีเพศสัมพันธ์กันในช่วงที่ประจำเดือนมันก่อนจะมาหรือว่าหลังมาใหม่ๆเนี่ย โอกาสจะตั้งครรภ์เนี่ยมันก็น้อยอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นการกินยาคุมถ้ากินโดยถูกต้องและก็ไม่ลืม กินมาตลอดทุกเดือนก็ไม่จำเป็นจะต้องกินยาคุมฉุกเฉินเพิ่มนะครับ แต่ถ้าอยากป้องกันสองชั้นให้ชัวร์ขึ้นไปก็อาจจะต้องใส่ถุงยางอนามัยเพิ่มของคุณผู้ชายนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรอยากปรึกษาหมอย้งเรื่องสุขภาพเพศหญิงชายหรือเรื่องสูตินรีก็สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หมอย้ง TikTok ได้เลยนะครับ ทิ้งคำถามไว้และ